สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาระบายสีในส่วนของที่จะตกแต่งบรรยากาศนะคะสำหรับผลงานนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่การระบายตัวช่อดอกไม้เล็กๆนะคะ น่ารักน่ารักเนาะ เราจะเริ่มต้นจากการระบายตัวดอกเล็กๆนะคะ ที่เพ่ยๆเลือกใช้ในโทนสีที่จะคุมโทนนะคะสำหรับบรรยากาศอันนี้เนาะ จะใช้เป็นสีดำและสีม่วงนะคะสำหรับดอกไม้เล็กๆนี้นะคะ เพ่ยๆเริ่มเริ่มต้นด้วยการระบายขอบนะคะ จากโคนดอกเนาะขึ้นมานะคะ เป็นสีดำแล้วก็สีม่วงนะคะ ไล่เกลี่ยสีค่ะ ในดอกเล็กๆดอกนึงเนาะก็จะมีวิธีการระบายนะ คล้ายๆกับตัวที่เป็นทรงกลมนะคะ แต่ว่าเราจะไล่ความเข้มเนี่ยมาจากตัวโคนดอกเนาะ แล้วก็ด้านบนนี่ก็จะดูสว่างๆนะคะ ในทุกดอกก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ แต่ในดอกที่ใหญ่กว่าเนาะ ส่วนที่เข้มก็จะมากกว่านะคะ สังเกตจากเพ่ยๆก็จะเริ่มจากโคนไล่ขึ้นมา แล้วก็มาน้ำหนักเบาที่ด้านบนนะคะ ตรงนี้สามารถเก็บรายละเอียดจากเข้มมาอ่อนเนี่ยก็คือตรงตรงส่วนที่เป็นโคนนี่สามารถเข้มๆได้นิดนึงเนาะ แล้วก็เกลี่ยขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่จะเป็นเหมือนดอกช่อเล็กๆนะคะ ที่จะมีก้านแล้วก็ไปรวมกันเป็นดอกเดียวนะคะ เราอาจจะใช้สีดำทีละสีเลยก็ได้นะคะ คือสีดำระบายโคนทั้งหมดเลย เพราะว่าเนื่องจากเป็นดอกเล็กๆเนาะ เราก็จะระบายโคนทุกดอกเลย แล้วเราค่อยกลับมาเก็บสีม่วงเป็นด้านบนทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราสะดวกแบบไหนนะคะ เพราะว่าคือไม่อย่างนั้นถ้าเราทำทีละดอกเนาะ เราจะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาระหว่างสีดำกับสีม่วงเนาะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะช่วยให้เร็วขึ้น แล้วก็สะดวกมากขึ้นด้วยนะคะ พอเป็นดอกใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็จะให้มีพื้นที่ที่เป็นสีเข้มเนี่ยกว้างขึ้นเนาะ แล้วก็กินพื้นที่ขึ้นมาถึงด้านบนได้นะคะ เพื่อที่จะมาเกลี่ยจากเข้มไปอ่อนเนี่ย จากดำก็ไล่เข้ามาเป็นสีม่วงๆ แล้วก็มีทิ้งพื้นที่ขาวไว้ด้วยนะคะ สำหรับดอกไม้ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะสามารถเลือกได้เนาะว่าตรงโคนเนี่ยจะเป็น สีอะไร ตรงด้านบนจะเป็นสีอะไรนะคะ แล้วตรงโคนเนี่ยเราต้องการให้สีเข้มมากน้อยประมาณไหนนะคะ อย่างของเพ่ยๆนี่ตรงโคนจะค่อนข้างเข้มขึ้นมาเยอะนิดนึงเนาะ ถ้าใครที่ชอบให้ด้านบนนะคะ เป็นสีสดใสหรือว่ามีพื้นที่ด้านบนมีความโดดเด่นกว่านะคะ ก็สามารถลงพื้นที่ด้านล่างที่เป็นสีเข้มเนี่ยได้นิดเดียวก็ได้นะคะ แล้วก็มาเน้นที่ตรงส่วนของด้านบนเนาะ มาใส่แสงเงาที่ด้านบนให้รู้สึกว่ามันมีความโดดเด่นมากขึ้นก็ได้นะคะ แต่ในแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะเน้นเหมือนกับว่าให้มันมีความเข้มดูมีมิติจากข้างล่างได้ขึ้นมานะคะ และด้วยความที่มีลักษณะเป็นการระบายสีดอกไม้เล็กๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่การทิ้งพื้นที่ขาวเนี่ยเราไม่ได้ฟิกเหมือนกับรูปทรงกลมเนาะว่าตัวพื้นที่ขาวจะต้องอยู่ตำแหน่งไหนหรือว่ายังไงนะคะ ตัวดอกไม้นี้นะคะ ก็จะเห็นว่าพื้นที่ขาวบางครั้งนะคะ ก็จะอยู่ไปทางด้านขวาบ้าง ค่อนไปทางด้านด้านซ้ายบ้างนะคะ หรือแม้จะอยู่ขึ้นมาด้านบนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือมันเป็นเรื่องของแบบเหมือนกับตามธรรมชาติอะค่ะว่า ในดอกไม้แต่ละดอกเนาะก็จะมีแสงเงากระทบต่างกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถไล่แสงเงาได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ ในการใช้สีเข้มสีอ่อนก็เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นการแรงเงาเนาะลงสี เราสามารถเลือก เอ่อ บางดอกที่ใหญ่เนี่ยเราจะด้านล่างเนี่ยกินพื้นที่ระบายสีเข้มขึ้นมาได้ หรือว่าถ้าบางดอกเล็กเราจะมีพื้นที่เล็กๆที่เป็นสีเข้มก็ได้นะคะ อันนี้ลอง ลองค่อยๆระบายแล้วลองดูว่าเราชอบแบบไหนมากที่สุดนะคะ พอเราลงน้ำหนักที่สีดำเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนที่เราจะมาตามเก็บนะคะ ด้วยสีด้านบนเนี่ย เราก็จะเกลี่ยทับกลับไปที่ตรงส่วนที่เรา เอ่อ ร่างไว้ตอนแรกก่อนนะคะ เพื่อที่จะค่อยๆเกลี่ยให้สีมันกลมกลืนกัน แล้วค่อยลากขึ้นมาในส่วนด้านบนนะคะ คือเกลี่ยจากตรงส่วนแรกที่เราลงน้ำหนักเข้มเอาไว้เนี่ยค่ะ ถึงแม้จะเป็นคนละสีแต่เราก็จะกลับไปเกลี่ยตรงจุดนั้นนะคะ แล้วก็ค่อยๆวนขึ้นมาเป็นส่วนของด้านบน แล้วก็เกลี่ยจากทุกด้านเข้าหากันนะคะ โดยเราก็ดูไว้เลยว่าเราอยากจะทิ้งพื้นที่ขาวเอาไว้ประมาณไหน แล้วก็อยู่ด้านไหนของตัวดอกไม้นะคะ เราก็จะค่อยๆเกลี่ยจากทุกมุมเข้ามาหาตรงส่วนที่เป็นพื้นที่ขาวนะคะ ตอนนี้มาถึงในส่วนของตัวที่เป็นก้านนะคะ ก้านของดอกแต่ละดอกเนาะที่จะทำให้ดอกทุกดอกมาเชื่อมหากันนะคะ เราก็จะมาเริ่มระบายด้วยการตัดเส้นขอบจากด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เนื่องจาก เอ่อ ตัวนี้เนี่ยเป็นก้านที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ถ้าก้านไหนใหญ่เนี่ยเราสามารถจะวาดทั้งสองด้านเนาะ เดินเส้นจากทั้งสองด้านแล้วก็ทิ้งพื้นที่ขาวไว้ตรงกลางได้นะคะ แต่ถ้าก้านไหนเล็กเนี่ยเราอาจจะ ระบายแค่ด้านเดียวเนาะ เกลี่ยน้ำหนักเข้มๆแค่ด้านเดียว แล้วก็เอ่อเกลี่ยน้ำหนักอ่อนออกมาเพื่อให้มีพื้นที่ขาวอยู่อีกด้านหนึ่งของก้านนะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะว่าถ้าเราเหลาดินสอแหลมๆแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากจะ ให้พื้นที่สีขาวเนี่ยอยู่ตรงกลางนะคะ ก็สามารถทำได้ด้วยการที่เราเหลาดินสอให้แหลมแล้วก็ เอ่อใช้ความคมเนาะ ตั้งดินสอนิดนึงใช้ความคมเนี่ยลากลงไปที่ทั้งสองด้านของตัว ก้านมันนะคะ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ขาวอยู่ตรงกลางเนาะ แต่ถ้าก้านไหนเล็กมากๆเนาะ เราก็เอ่อระบายด้านเดียวแล้วทิ้งขาวอีกด้านนึงเนี่ยก็จะทำได้ง่ายกว่า แล้วก็ มีดูมีมิติเหมือนกันนะคะ ด้วยความที่ก้านเล็กๆเนาะ เราพื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่โค้งๆนะคะ แล้วก็จะตั้งดินสอนิดนึง แล้วก็จะค่อยๆเกลี่ยทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ให้มันดูแบบมีความคมนะคะ ในส่วนนี้เพ่ยๆก็กำลังลากสีเนาะ ในส่วนที่เป็นก้านที่ต่อออกมาจากก้านอีกทีนะคะ เป็นกิ่งเล็กๆเนี่ยเพ่ยๆก็จะระบายตรงโคนที่เข้มนิดนึง แล้วก็มาเติมโคนด้านที่ติดกับดอกให้เข้มขึ้นเช่นกันนะคะ ทำให้ตรงส่วนกลางเนี่ยมันดูเหมือนกับดู เอ่อมีมิตินะ ดูขาวๆสว่างๆเหมือนกับมันโค้งแล้วมันเป็นจุดที่โดนแสงอะไรอย่างนี้ค่ะ เราก็จะลงพื้นที่ตรงโคนระหว่างสองด้านเนาะ ตรงกิ่งด้วย แล้วก็ตรงโคนที่เป็น เอ่อ ที่ติดกับดอกเนาะ ก็จะเข้มๆนิดนึงค่ะ จะเห็นว่ามันดูมีมิติแล้วก็ดูโค้งๆนะคะ ในส่วนนี้นะคะ อาจจะต้องเหลาดินสอแหลมนิดนึงเนาะ ก็จะช่วยทำให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เพราะถ้าดินสอทู่ๆนิดนึงเนี่ย มันก็จะ อาจจะออกนอกเส้นได้เนาะ แล้วก็อาจจะดูเส้นไม่คมชัดนะคะ จะสังเกตเห็นว่าเพ่ยๆนะคะ ก็จะกดน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ ในส่วนที่เป็นด้านที่เราลงน้ำหนักเนาะ เพราะว่าอยากจะให้ มันดูมีมิติที่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่าเนื่องด้วยก้านเล็กๆเนี่ยเราจะขีดลงน้ำหนักได้แค่ด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งจะทิ้งพื้นพื้นที่ขาวเนาะ พอเราถ้าเรากดน้ำหนักอ่อนเกินไปมันจะดูไม่แตกต่างอะค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะกดน้ำหนักด้านหนึ่งให้ด้านที่เราลงเงาเนี่ยให้ดูเข้มๆ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยสีมานะคะ ก็จะทำให้งานดูมีมิติแล้วก็ดูโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ในส่วนที่มีการซ้อนทับกันนะคะ ของแต่ละกิ่งเนี่ยจะเห็นว่าเพ่ยๆจะลงน้ำหนักเข้มๆนะคะ ตรงส่วนที่ซ้อนทับกันเนาะ กดน้ำหนักลงนิดนึงเพื่อให้เอ่อเห็นว่ามันมีซ้อนทับกันอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงการลงกิ่งของดอกไม้เนาะ ในอีกมุมนึงนะคะ ซึ่งทุกคนก็จะใช้วิธีเดียวกันนะคะ ถ้ามองไกลๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าการที่เราทิ้งน้ำหนักเข้มแล้วก็มีพื้นที่สว่างเนี่ย เวลามองไกลๆเราจะเห็นเลยว่ามันทำให้ดูเหมือนกับภาพมันไม่แบนจนเกินไปนะคะ ดูเหมือนดอกไม้มันซ้อนกัน แล้วก็มีส่วนที่โค้งๆงอๆ แล้วก็มีน้ำหนักมีอ่อนแก่นะคะ มีการซ้อนทับแล้วก็มีแสงเงาค่ะ ทุกคนสามารถใช้เทคนิคเดียวกันกับที่เมื่อกี้เราได้ทำกันไปแล้วนะคะ ในกิ่งนี้นะคะ เราก็จะมาเริ่มระบายสีกันจากตัวกิ่งก้านก่อนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดในดอกกันอีกรอบนึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าเราจะเริ่มต้นระบายสีตรงไหนเนี่ยก็สามารถทำได้ตามที่เราต้องการเลยเนาะ บางทีเราอาจจะอยากเน้นที่ตรงกิ่งเนาะว่าเป็นสีนี้แล้วเราค่อยมาคิดอีกทีว่าดอกจะเป็นสีอะไรนะคะ หรือว่าเราอยากจะเริ่มต้นที่ดอกเหมือนกับเพ่ยๆเมื่อกี้เนาะ เริ่มต้นที่ดอกว่าเป็นสีดำๆม่วงๆแล้วเพ่ยๆก็รู้สึกว่าเออถ้าต่อก้านออกมาเป็นสีดำมันก็น่าสนใจดี เพ่ยๆก็เลยต่อก้านออกมาเป็นสีดำ แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าโอ้ก้านแบบนี้เนี่ยเราอยากใส่สีแบบนี้นะเราก็สามารถเริ่มจากก้านได้นะคะ เราก็มาดูอีกทีนึงเนาะว่าก้านแบบนี้แล้วดอกเนี่ยจะเป็นสีอะไร แล้วมันจะ เข้ากันไหมกับยูนิคอร์นกับ สาวน้อยยูนิคอร์นที่เราระบายไว้แล้ว อาจจะต้องมององค์ประกอบภาพรวมนิดนึงนะคะว่าเออเราอยากให้มันออกมาเป็นโทนไหนแล้วถ้าใช้สีนี้มันจะได้โทนนั้นหรือเปล่าหรือว่ามันจะได้ผลงานที่มันแปลกออกไปอีกอะไรอย่างนี้ มันก็น่าสนใจนะคะ คือทุกอย่างมันในการระบายสีมันจะไม่ใช่แค่เราระบายสีเนาะทุกอย่างทุกคนจะเห็นเลยว่ามันต้องมีกระบวนการคิดแล้วก็มีการตัดสินใจในการเลือกสีเนาะบางทีก็รู้สึกอยากใช้หลายสีนะคะ ว่าเออถ้าใช้แบบนี้มันก็ได้อีกอารมณ์หนึ่งถ้าใช้อีกแบบหนึ่งมันก็ได้อารมณ์ที่ต่างไป บางทีต้องตัดสินใจเลือกนะว่าเราจะใช้แบบไหนดีนะคะ ก็เป็นความสนุกอีกแบบนึงเนาะ สำหรับดอกและกิ่งก้านของทางที่เรากำลังระบายอยู่เนี่ยค่ะก็เล็กไปกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ จะสังเกตเห็นว่าการระบายสีเนี่ยมันก็จะต่างออกไปนิดนึงเนาะแต่โดยหลักการจะเหมือนกันเลยค่ะ แต่เนื่องด้วย ลายเส้นที่เล็กลงนะคะ เราก็จะ อาจจะไม่ได้ถึงกับขีดด้านใดด้านหนึ่งแล้วทิ้งขาว แต่เราจะใช้วิธีลากแล้วก็ปล่อยลากแล้วก็ปล่อยนะคะ ในก้านนี้นะคะ ซึ่งมันเล็กๆเพื่อนๆก็จะระบายตรงปลายเนาะ เป็นเข้มแล้วก็ปล่อยตรงกลางว่าง แล้วก็แบบเหมือนเหมือนกับ กดน้ำหนักที่ตรงริมใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่อนน้ำหนักนิดนึงแล้วค่อยมากดน้ำหนักที่ตรงริมอีกรอบนึงนะคะ ตามที่เห็นในคลิปเลยเนาะว่าเรากดน้ำหนักแล้วก็ปล่อยแล้วก็มากดน้ำหนักตรงโคนนะคะ แต่พอเรารู้แล้วนะคะว่าในการระบายกิ่งใหญ่ๆเนี่ยเราใช้วิธีที่ตรงโคนเข้มแล้วเราก็ทิ้งพื้นที่ขาวตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็มาเข้มอีกทีตรงโคนของกิ่งพอเราเป็นพื้นที่เล็กๆเนี่ยเราก็ใช้หลักการเดียวกันเราก็จะเข้าใจแล้วว่าเออถึงแม้เราจะไม่ได้ทิ้งพื้นที่ขาวแต่เราสามารถใช้วิธีกดแล้วก็ปล่อยน้ำหนักได้ก็เหมือนกับเราสามารถจะเอาวิธีที่ได้เรียนรู้นะคะมาปรับใช้ในแต่ละพื้นผิวได้ด้วยตัวเองเลยค่ะ ทุกคนสามารถ สังเกตได้จากแบบที่เพ่ยๆระบายอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเพ่ยๆก็จะพยายามทำให้แบบขยายใหญ่นิดนึงเนาะ เพื่อทุกคนจะได้สังเกตเห็นน้ำหนักที่ลงนะคะ ว่ามันมีเข้มมีอ่อนหรือว่าพื้นที่ตรงไหนที่ทิ้งขาวเอาไว้นะคะ ทุกคนจะได้เหมือนค่อยๆฝึกแล้วก็ แต่ละเส้นนะคะมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันทีเดียวเนาะที่เพ่ยๆวาด เพราะว่าเหมือนกับพอเราระบายจริงๆอะค่ะ ในเทคนิคหรือว่าหลักการที่เราได้เรียนมาหรือว่าสิ่งที่เราเคยทำอยู่ประจำเนี่ยบางทีมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปตามรูปแบบที่เราต้องระบายนะคะ อย่างในแต่ละเส้นเนาะมันก็จะโค้งไม่เท่ากัน แล้วก็สัมพันธ์กับเส้นข้างๆไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย แต่ละวิธีนะคะมันก็จะค่อยๆปรับเปลี่ยนไปเนาะ เพ่ยๆก็อยากจะซูมให้เห็นใกล้ๆเนาะว่าตรงไหนเข้มตรงไหนอ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อที่ทุกคนจะได้นำไปปรับใช้กับแบบของตัวเองได้นะคะ ก็อย่างที่เพ่ยๆได้บอกในตอนแรกนะคะ ว่าผลงานนี้เพ่ยๆอยากให้ดูเหมือนกับเอ่อขรึมๆแล้วก็ดูลึกลับนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดอกไม้หรือว่าตัวผมของยูนิคอร์นหรือว่าทุกอย่างในที่เอ่ออยู่ในรูปแบบผลงานนี้นะคะ ก็จะตอบโจทย์ในสิ่งที่เพ่ยๆได้ดีไซน์เอาไว้ตั้งแต่ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับในการระบายแต่ละผลงานนะคะ เราก็อาจจะมีการคิดคอนเซปต์ของงานของเราเอาไว้ก่อนก็ได้นะคะ มันก็เป็นอีกวิธีนึง หรือเราอยากจะปล่อยอิสระตามที่เราค่อยๆระบายไปแล้วสุดท้ายได้ออกมาเป็นยังไงนะคะ มันก็จะเป็นผลงานที่แตกต่างกันนะคะ คืออันนี้จะเป็นในลักษณะคุมโทนให้มันอยู่ในแบบที่ดีไซน์ไว้นะคะ กับอีกแบบหนึ่งก็คือปล่อยตามอิสระก็จะได้ผลงานที่แปลกตาแล้วก็น่าสนใจไปอีกแบบนึงนะคะ สำหรับดอกไม้เล็กๆที่เรากำลังระบายอยู่นะคะ ก็จะใช้วิธีการกดสีเข้มนะคะที่ด้านหนึ่งแล้วก็เกลี่ยสีเบาๆไปเลยในครั้งเดียวนะคะ เนื่องจากเป็นดอกที่เล็กมากๆนะคะ เมื่อเราระบายครบทุกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถมาเติมความเข้มแล้วก็เกลี่ยสีเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วนี่ก็เป็นการระบายสีดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ ที่ช่วยเติมเต็มบรรยากาศให้กับผลงานนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกับคลิปต่อไปกันได้เลยค่ะ